ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งช่วงนี้นะครับไปพบกับนักร้องสาวจากค่าย Rsiam นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วก็ความคืบหน้าของเธอมีอะไรบ้างวันนี้ต้องคุยกันหลายเรื่องเลยครับบิวกัลยาณี Rsiam สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาพร้อมกับเพลงใหม่
ค่ะ
หายไปนาน ก็
เป็นปีเหมือนกันค่ะ
เป็นปีเหมือนกันนะจากอัลบั้มชุดที่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ไปขึ้นสวรรค์กับไปเป็นนางฟ้าอะไรไป
<laughs> พาคนขึ้นสวรรค์อยู่
ขึ้นสวรรค์ไปชุดที่แล้วนะชุดนี้กลับมาในภาคพื้นดินแต่ว่ามาพร้อมกับความบาดเจ็บเลยเหรอกับเพลงผ้าพันแผล
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทำไมถึงเป็นเพลงนี้ยังไง
อ่าจริงๆก็อ่าเหมือนกับเราเป็นนางเอกมากกว่า
เอาเหรอ
อ่าไปรักษาเยียวยาเขา
อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยดันเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ็บไม่จำอ่ะ เราก็เลยบอกให้รู้ว่าเราเนี่ยเหมือนผ้าพันแผล
อ๋อ อืม
คือใช้ได้ครั้งเดียวนะ
เออใช่นะ
ถ้าเจ็บมาอีกหมดละ
เออเออเออ
หมดหมดสต็อกเพราะผ้าพันแผลมันซักไม่ได้มันติดเชื้อโรคแล้ว
อ๋อมันก็เป็นเป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้น
นะทำนองนั้นนะครับปกติแล้วบิวเวลาร้องเพลงตามสไตล์นะเวลาร้องเพลงมันๆก็แบบว่าโจ๊ะเต็มที่แต่ว่าพอร้องเพลงที่มันได้อารมณ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักร้องเบอร์ต้นๆของฝ่ายหญิงอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่แบบว่าร้องเพลงแบบว่าเจ็บๆอย่างเงี้ยได้อารมณ์ดีจริงๆเวลาร้องเพลงแบบเนี้ยคิดถึงอะไรยังไงบ้าง
เอ่อ ให้ให้เปรียบเสมือนตัวเราเองเป็นนางเอก
เป็นนางเอกในนี้เป็นคนคนนั้นเลยอ๋อ
เป็นเป็นคนคนนั้นเลยใช่ค่ะ แล้วเราก็จะถ่ายทอดอารมณ์มาแบบเหมือนเพลงนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเป็นนางเอกเราจะเจ็บหนักเลยนะ
อืม
เราดูแลเขาอย่างดีที่ดีมากดีที่สุดอ่ะคือรักที่สุดแล้ววันหนึ่งนึงเขามาหักหลังเรา
อ่า อืมซึ่งมันก็สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับความรักของใครหลายคนได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าสมัยนี้ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง
ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงอ๋อจริงเหรอ
เอ้ยผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายใช่
เยอะกว่าผู้ชาย
ผู้ชายเขาก็มีสิทธิ์เลือกอ่าใช่
เอออะไรอย่างนี้นะเราก็กลายเป็นตัวเลือกไปนะครับ บิว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบจะเห็นได้บิวมีช่วงผอม
ค่ะ
ช่วงที่แบบอ้วนๆก็มีเหมือนกันใช่ไหมเมื่อประมาณสัก
ใช่
สามสี่ ปีเห็นมีอวบๆอยู่
ช่วงนั้นเขาลือกัน
ว่า
ท้อง เออ
เออ
บอกท้องหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแบบว่าอวบๆบวมๆทำนองนั้นแล้วท้ายที่สุดก็คือหนึ่งไม่ท้องล่ะ
ใช่ หนึ่งไม่ท้องเลยหนูก็ถามว่าพี่เคยเห็นช่วงที่หนูผอมปะล่ะ
เออ
<laughs> หนูอ้วนของหนูมาอย่างนี้ตลอด
เออแต่ก็มีนะช่วงที่ผอมๆเหมือนกันนะช่วงอัลบั้มชุดแรก
อ่าชุดแรกนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ่อหลอกผู้บริหาร
ๆอ๋อ
อ่าหลอกให้รับรับเราเข้ามาก่อน
ก็คือเอานะฉันก็ผอมได้นะ
แล้วก็ อ่าประมาณนั้น
นะแต่ว่าก็คือก็คือดูแลพยายามจะดูแลตัวเองแต่เป็นคนอ้วนง่าย
เป็นคนที่โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่แล้วก็กรรมพันธุ์เนี่ยก็มาอ้วนกันตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่ย่าตายายมาเลย ตัวใหญ่
อื มนะ
จริงๆเป็นข้ออ้างมากกว่าขี้เกียจออกกำลังกาย
อ๋อเหรอจริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะปกติแล้วไลฟ์สไตล์ตอนนี้คือใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ
ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นศูนย์กลาง
อืม อืม
แล้วก็เข้าบริษัทง่ายออกต่างจังหวัดง่าย
คือในช่วงต้นๆที่เข้ามาวงการเนี่ยยังแบบว่าวิ่งรอกระหว่างใต้กรุงเทพใต้กรุงเทพอยู่
เรามีความรู้สึกว่ากรุงเทพมันเป็นเป็นเมืองใหญ่ที่น่ากลัว
เอาทำไมอ่ะ
ความที่อยู่แต่ต่างจังหวัดไงคะ
อ๋อพอเราเข้ามาเป็นเด็กใต้อะไรอย่างนี้อ๋ออืม
โอ้ยไม่ไม่มีญาติเลยไปไหนก็ไม่เป็นขึ้นแท็กซี่ก็เมาเมารถ
เมารถโอ้นั่งรถก็ไม่ได้อืม
อ้วก ใช่ ก็เลยอยู่บ้าน
อ่า
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพองานหลังๆเนี่ยมาอยู่ในกรุงเทพก็เลยสะดวกขึ้นในการที่จะทำงาน
เริ่มรู้ทางแล้วเริ่มมีเพื่อน เริ่มมีพี่ในออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลย
อืม
เออกรุงเทพก็อยู่ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> ใช่
ก็อยู่ได้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วอยู่ยากมาเหมือนกับที่เราเคยจินตนาการว่ามันจะน่ากลัวมันจะสับสนวุ่นวายอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ค่ะอยู่ไม่ยากเลย
เออนะยิ่งชิลใหญ่เลย
<laughs> สะดวก สะดวกสบาย
ใช่ไหมเออนะครับแล้วอยู่ทางบ้านล่ะที่บ้านเป็นยังไงบ้างพอเราไม่ได้ไปอยู่แบบว่าอย่างเป็นจริงเป็นจังอย่างครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วเคยพามากรุงเทพแล้วก็ด้วยความที่เหมือนคนต่างจังหวัดทั่วไปนะคะไปอยู่แล้วไม่รู้จะเดินไปไหนข้างบ้านก็
อืม อืมอืมอืม ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้ก็กลับ
เออ ก็กลับไปเนี่ยมีนักร้องหลายคนเลยพี่เอ็มจะบอกว่ามาสิมาอยู่ด้วยกันสบายนะนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอคุณพ่อคุณแม่มาอยู่แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ น่าสงสาร
อืม
ค่ะ
เหมือนอยู่ในกล่องกล่องหนึ่งนะใช่ไหมแบบว่าบ้านหลังหนึ่งก็มีอยู่แค่เนี้ยสี่เหลี่ยมอยู่แค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ พาไปเดินห้างเขาเขาเขาก็ไม่ไม่
ก็ไม่ได้ซีวิไลตามที่เราบอกว่าจินตนาการตรงนั้นด้วยก็เลยแบบว่าพอเราเวลาคิดถึงนี่การ
ใช่ ใช่
เรียกว่ากลับบ้านความถี่ขนาดไหน
จริงๆแล้วกลับบ้านน้อยกลับบ้านน้อยนะคะแต่ว่าพอมีคอนเสิร์ตเนี่ยอาอาศัยคอนเสิร์ตพอมีคอนเสิร์ตปุ๊บเราก็ไปแวะบ้านนอนบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผมมีช่วงหนึ่งนี้ได้ข่าวว่ามีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันครั้งนั้น
ใช่ค่ะเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบหกเนี่ยครบหนึ่งปีพอดียี่สิบหกตุลา
อืม ครับผมอุบัติเหตุในครั้งนั้นสอนอะไรเราบ้างสำหรับ
อืม
ตัวเอง
เวลาเวลาคนเราจะตายเนี่ย
อืม
แทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
เออ
ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วให้พ่อแม่ไปจุดธูปเพื่อรับกลับบ้านเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราตอนที่รถคว่ำ
เออ
แค่นึกว่าบ้านเราอยู่ที่ไหนหรือคิดถึงใครอยากจะบอกรักแม่เลยไม่ทัน
ไม่ทัน ไม่ทัน
ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
มันเร็วมากค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ยสภาพที่เอาเป็นว่าสภาพรถก่อนมันสภาพรถที่เรามองเห็น
เอ่อ รถพอออกมาปุ๊บเนี่ยคือรถขายซากรถตู้คันนั้น
ขายซากไปเลย
ขายซากเลยค่ะ
คือเละไปทั้งคันเลย
ประกันตีขายซากเลย
อืม
ซ่อมคือซ่อมยากแล้วค่ะ
เออ
ทิ้งแล้วก็กลับมาปุ๊บก็เลยแบบ ที่เราโหมทำงานอยู่ทุกวันนี้
ฮะ
ตังที่เก็บไว้โดยที่แบบไม่เที่ยวเลยเสียดายกลัวกลัวแก่แล้วไม่มีเงินใช้หรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเป็นความคิดที่ผิด
อืม อืม
ควรหาความสุขใส่ตัวก่อน
ครับ
นะคะเพราะว่า เกิดวันนี้เนี่ยอุ้ยวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยววันนี้มากเลย
อืม
ชามนึงตั้งเจ็ดแปดสิบไม่เอาดีกว่าประหยัดเข้าไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตายเรียบร้อยเลย
อ่า อ๋อ เออเลยอดกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้เลยทีเดียวสมัยก่อนเนี่ยบิวก็คิดแบบนี้ก็คือทำงาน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 ไม่เคยมีในมุมของของตัวเรา
อด ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเที่ยวดีกว่าแก่แล้วค่อยเที่ยวอะไรเงี้ยตอนนี้
เออ
มีเวลาทำงานทำไปก่อนทำไหวทำไปก่อนแต่จริงๆแล้วควรจะควบคู่กันไปให้ร่างกายได้ผ่อนคลายบ้างเพราะเกิด
อืม อืม
อะไรขึ้นมาสมมุติว่าไม่เสียชีวิตพิการเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้สะดวก
อืม ครับ
ก็จบละชีวิต
ในวันที่พ่อแม่รู้ว่าเราประสบความเอ่อเขาเรียกว่าประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
บนถนนอย่างรุนแรงถึงขนาดแบบว่ารถเนี่ยพังทั้งคันเลยแล้วก็มีทีมงทีมงานบาดเจ็บกันหลายคนบิวเองก็ใช่ย่อยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
สิ่งแรกเลยที่โทรกลับไปก็คืออันนี้เขาเรียกโกหก
โกหกว่า
ตัวเองนอนอยู่บนเตียงแบบไม่ไหวแล้วอะ
ตอนนั้นเป็นอะไรบ้างอ่ะเนี่ยบอกหน่อยซิว่า
ตอนนั้นตอนนั้นหน้าไปฟาดกับคอน control ข้างหน้าค่ะแล้วก็กระดูกเบ้าตาแตก
คอนโทรลข้างหน้าอืม โอ้
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือต้องนอนอย่างเดียวเลยหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้มันเหมือนภาวะบ้านหมุนนะคะ
อ๋อเพราะว่ามันกระเทือนไปถึงสมอง
ยืนไม่ได้เลย ใช่ค่ะ
ถูกปะเออ
ใช่ แล้วก็มีข้อมือฉีก
โอ
ข้อ้มือฉีกแล้วก็มีตามขาอะไรเงี้ยมีกระจกบาด
ถลอกปอกเปิกกันหมดไปเลยโดนบงโดนบาดกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็สันหลังเพราะว่าแรงเหวี่ยงของรถมันมันเร็วอะค่ะ
มันตีลังกาด้วยมันมันหมุนติ้วไปหมด
ใช่ค่ะ อ่ามันมันพลิก
มันพลิกเลย
จากจากเลนนี้เนี่ยไปไปอยู่อีกเลนนึง
อืมนะตอนนั้นบอกว่าพ่อพ่อพ่อแม่โทรมาแล้วยังไงโกหก
อ่าเราโทรไปก่อนเลยแม่เห็นข่าวหรือยังอย่าตกใจนะเนี่ยหนูเจ็บนิดเดียวไม่เป็นไรแต่ข่าวเขาทำให้รุนแรงไปงั้นแหละอะไรเงี้ยค่ะ
เออหัวเราะกิ๊ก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 เออ อืม
คืออย่าให้แกตกใจแต่โทรไปก็คือร้องไห้กันแล้วอะ
อ่า อืมนะแต่ว่าก็รอดชีวิตมาในตอนที่ประสบอุบัติเหตุในพื้นที่พอเรามาฟื้นที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ห่วงที่สุดคือตอนนี้คืออะไร
เออห่วงคนในรถที่มาด้วยห่วงน้องแดนเซอร์
อืม
ค่ะ
มีกี่ชีวิต
ตอนนั้นไปกัน มีมีมีพี่ที่ดูแลคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีแดนเซอร์อีกสองคน
ฮะ อ๋อ
แล้วก็มีพี่ที่ขับรถ
อ๋อ
พี่ที่ขับรถเขานอนนิ่งแล้วเราก็นึกว่าเสียชีวิตแล้วเพราะว่าเขาโดนประตูบาดเอาตรงนี้ลึกถึงกะโหลก
โอ้ โอ้
แล้วน้องแดนเซอร์เขาหลับ คนที่หลับเนี่ยเวลารถคว่ำ
อืม
จะจะ
จะไม่รู้เรื่องเลยจะจะบาดเจ็บมากกว่า
ใช่จะไม่รู้เรื่อง ใช่ค่ะจะไปตามรถเลย
เออจะบาดเจ็บมากกว่าคนที่ตื่นซึ่งเราอาจจะเกาะอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วงที่มันพลิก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 อยู่เนี่ยบิวรู้ตัวตลอด
รู้ตัวค่ะยังยังไม่หลับ
ยังไม่หลับ
ยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่กำลังจองโรงแรมว่าจะไปพักที่พิษโลก
อืม ฮะ
ค่ะแล้วก็พอหมุนปุ๊บเราก็เอามือประคองไว้แต่รู้ว่าแต่รู้ว่ามัน
อืม
กระจกแตกหมดเลยกลัวน้องจะกระเด็นออกไปถ้ากระเด็นออกไปนี่รถทับแน่
อ๋อ รถทับแน่นอนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันออกไปนอกรถอะมันอันตราย
ๆใช่ค่ะ
นะฮะนั่นคือครั้งหนึ่งที่เรียกว่า เฉียดตายออกมา
ใช่ค่ะ
จนมากลายมาเป็นวันนี้ได้รักษาตัวอยู่นาน
เอ่อ
ถึงปีไหม
อันนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่ค่ะ
อืมจนต่อเนื่องอยู่
เพราะว่าปลายประสาทมันชานี่
อ๋อเหรอตามหน้า
ตามหน้าเนี่ยแตะเนี่ยมันจะเหมือนไฟช็อต
อ๋อเหรอมันจี๊ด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 เพราะว่าเบ้าตามันแตก
ค่ะ จี๊ดจี๊ดจี๊ด ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้มันมัน
กะโหลกตรงนี้
มันแต่ตอนนี้เบ้าตาประสานกันแล้วแต่มันจะกระดูกมันจะเหลื่อมๆอยู่หน่อยนึงแล้วตอนแรกเนี่ยตามันจะผ้าผ้าไปเลย
กลัวกลัวตาบอดไหมถามจริง
ไม่ค่ะ
ไม่กลัวเพราะว่า
ค่ะเพราะหมอบอกว่า มันรักษาได้
อืมนะแหมก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นวิบากกรรมของชีวิตที่เคยผ่านมาจากตรงนี้ด้วย
ใช่ รีบกลับรีบกลับบ้านหาพ่อหาแม่เลยแล้วก็คิดไว้ในใจว่า เราต้องทำประกันชีวิตสำคัญมากถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเนี่ยคนข้างหลังเขาก็ยังโอเคอยู่
อืม จะได้อยู่กันได้ทำนองนี้เองเห็นบอกว่าล่าสุดตอนนี้ก็ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิด้วยเกี่ยวกับเรื่องหลังจากอุบัติเหตุตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราคิดได้ว่าเฮ้ยเราต้องไปทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะช่วยคนโดยเฉพาะคนที่เขาประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนตอนนี้ไปทำอยู่ที่มูลที่ไหนยังไงครับ
ใช่ค่ะ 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 อ่าตอนนี้อยู่ปอเต็กตึงค่ะ
โดยตรงเลย
โดยตรงเลย
นะครับไปสมัครนี่ยังไง
อ่า ไปกับพี่จิ้มชวนชื่น
เอาพี่จิ้มชวนไป
อ่าเขาอยู่กันแล้วตอนแรกอยู่กันเป็นคณะอันนี้ต้องขอโทษเลยนะคะแรกๆเราเห็นแบบ
อ่า ฮะ
เอ้ยจะบีบแตรทำไมจะเปิดอะไรให้คนตกใจทำไมรีบ
เออไอ้รถหวอหวอเนี่ยมาแป๊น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 เออ
ปาดจังเลยเบียดจังเลยอะไรเงี้ยพอถึงวันนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกแบบโอ้โหนางฟ้า
เออ
เราออกจากรถเนี่ยเขามาถึงแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนนั้นเขาเหมือนญาติเหมือนพ่อเหมือนแม่เราเลยคือเราหมดที่พึ่งแล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีโปรเจกต์ตึงหรือว่ามีร่วมกตัญญูหรือว่าคนที่เป็นหน่วยอาสากู้ภัยแบบนี้มา
ใช่ค่ะ
เราจะออกในรถกันยังไง
ใช่ค่ะตอนนั้น
เราจะคลานออกมายังไง
จะไปโรงพยาบาลยังไงจะจะมีใครมาดูหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้
วันนั้นไปเล่นที่อุตรดิตถ์แล้วก็แวะไปไปเยี่ยมเขาเป็นกู้ภัยกู้ภัย วัดหมอนไม้ นะคะซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยจัดจัดตั้งขึ้นมาเอง
อืม ฮะ
แล้วไม่มีเงินทุนอะไรเลยเขาอยู่อยู่ในศาลาเลยอะค่ะ
อืม ฮะ
แล้วเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เป็นวัยรุ่นที่มาจับกลุ่มกัน
ใช
แล้วก็ออกไปช่วยเหลือคนในตอนกลางคืนเวลามีอุบัติเหตุบนท้องถนน
่ ใช่ค่ะ
นะครับบิวไปช่วยอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
วันนั้นก็ซื้อข้าวของของกงของกินอะไรไปให้ค่ะ
อืมนะก็เรียกว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเสบียง
ใช
ยัง่เคยไปว่าไปช่วยเขาเลยมะ
ตั้งแต่มาอยู่ปอเต็กตึงเนี่ยมีไป มีแต่แบบไปเคลื่อนย้ายศพอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอเหรอ
อันนั้นวันนั้นโดนรับน้องไปครั้งแรกเขาเลยแบบอ้าวเนี่ยมีเหตุเข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวไปเคลื่อนย้ายคนเจ็บกันพอไปถึง
กลัวปะ มันไม่ใช่เจ็บอะสิ
ห่อผ้าขาวมาเลยหน้าก็ไม่ปิดโอ้ยแล้วเขาบอกว่านี่แหละสอนให้รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายมันธรรมดา
อ๋อ โอ้ อืมกลัวไหมนาทีนั้น
โอ้โหจะเหลือแล้วค่ะพี่
<laughs> นะก็เลยเป็นครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าว่างจากการร้องเพลง
ค่ะ
ก็จะไปทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมแบบนี้กับมูลนิธิปอเต็กตึงด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานแล้วก็ซิงเกิลนี้แล้วก็ที่สำคัญคืออัลบั้มเต็มๆเมื่อไหร่เสร็จอะไรยังไงบ้างเชิญครับ
สำหรับซิงเกิลนี้นะคะชื่อเพลงว่าผ้าพันแผลนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความเสียสละของผู้หญิงคนหนึ่งที่เวลารักใครแล้วก็รักจริงนะคะส่วนอัลบั้มน่าจะเป็น กลางกลางปีหน้านะคะถึงถึงจะเสร็จตอนนี้ก็ขอฝากซิงเกิลนี้ไว้ด้วยแล้วก็รหัสดาวน์โหลดนะคะดอกจันสองสองสามสี่สี่สี่นะคะมีตั้งแต่เพลงชุดแรกเลยจนถึงชุดปัจจุบันเลยค่ะ
นี่นะครับอ่ะใครเป็นแฟนคลับของบิวกัลยาณีก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยทีเดียวนะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณครับน้องบิวกัลยาณี Rsiam ที่มาร่วมรายการแล้วก็อัปเดตเรื่องของสุขภาพเรื่องของการทำงานให้เราได้ทราบกันตรงนี้เผื่อแฟนๆที่คิดถึงวันนี้หายคิดถึงกันเลยครับขอบคุณมากๆครับบิวครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับสักครู่หนึ่งติดตามข่าวหุ้นเจาะตลาดกันต่อนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับ สิบสามนาฬิกานะครับที่นี่เหมือนเดิมนะครับรับรองว่าพรุ่งนี้นักร้องเด็ดมากๆส่วนจะเป็นใครนั้นต้องติดตามครับวันนี้ลากันแล้วสวัสดีครับ